อืม เราแวะทานอาหารกลางวันกันนะคะ ที่ Denedoo นี่ ผัดขิงแห้งค่ะ อะไร
น้ำกินคนละหมึก เหลือแค่นี้เองกินสองคน
<coughs> พักกลางทางนะคะ ที่ Denedoo ทานอาหารค่ะ อะไรไปด้วยอ่าตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ดูภาพสวยๆไปค่ะ อืม นี่ โอ้ใช้ได้ ร้อนอยู่ใช้ได้ใช้ได้ ภาพนี้สวยนะ เขาวาดตั้งแต่ พักทานอาหารกลางวันที่ Denedoo ค่ะ
ก็ปัดกิ้ง
ภาพ
ปัดกิ้งเจ
ผัดขิง ผัดขิงเจค่ะ ดูเมืองนี้ด้วยอืมขอบคุณนะคะ เข้ามาหนึ่งคน อุ้ยอุ้ยอ้าวตั้งให้ดูภาพสวยๆได้เลยกุนเชียงเราก็แป๋วอืมร้อนอยู่
ร้อนเนี่ยพ่อไอเดียพ่อมันดี
ใช่ แจ๋วเลยเนี่ย ข้าวก็ยังร้อนอยู่
มันแจ๋ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู ว่า วิธีการแพ็ค lunch ของลูกเปียทำยังไง มาตั้งห้าร้อยกว่ากิโล ข้าวยังร้อนอยู่เลยค่ะ
เอาเห็นว่ามันไมโครเวฟ
ขากลับเพิ่งจะมี
ทำไมอ่ะ
โซล่ายังไม่ได้ติด Good morning, Papa. How are you? I'm traveling to Sydney and we stop lunch between my house and Sydney.
เดี๋ยวมันเคลียร์นะ
Yes, I'm I'm traveling. Now I'm lunch. You look, this one is uh, vegetarian. We stir fry ginger with tofu. Thank you. เห็นไหมอ่ะสวัสดีโบ พี่เดินทางเข้าซิดนีย์พี่หยุดกินข้าวตอนเที่ยง ผัดขิงเจมา นี่ลุงเปียกำลัง enjoy lunch อยู่ อ่าดูภาพนี้ไปก่อนขอบใจมากโบ ใช่ yummy yummy กินเจ no ไม่ได้กินเจ แต่ผัดเจ
อยากกินเฉย
<laughs> ใช่ เลยหยุดระหว่างทาง ทานข้าวไปด้วย นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ แค่เศษหนึ่งส่วนสามนะ Yeah. It's not halfway to Sydney yet ป้าป่า
ๆอีกกี่ชั่วโมง จะถึงพรุ่งนี้วันนี้ไม่ถึง
ห้า ห้าชั่วโมง อ๋อพี่จะไปซิดนีย์โบ แล้วแต่ว่าวันนี้ไม่ไม่ถึงซิดนีย์หรอก พี่จะไปพักอยู่ที่บนภูเขา หนึ่งคืน แล้วค่อยไปต่อ ไปเที่ยวก่อนแวะเที่ยวก่อน ตรงนี้เป็นเมืองที่พักคนเดินทางไงเขาจะมีที่ให้ทานอาหาร และรูปภาพเนี่ยเห็นไหมวิถีชีวิตของคนที่นี่นะเขาทำอะไรเนี่ยเห็นไหมเขามี
แกะเรื่องแกะ
เลี้ยงแกะแล้วก็ทุ่งคาโนรา ส่วนมาก silo art เนี่ยเขาจะมีภาพวาดวิถีชีวิตของเขาทั้งนั้นเลย ของคนที่นี่เขาทำอะไรกันบ้าง ถ้าเป็นบ้านเราก็หากินตามข้างทางเนาะ แต่ที่นี่มันต้องแพ็คมา ไม่มีอะไร มันกินแต่เบอร์เกอร์ โอ้ get sick with burger.
บ้านเราร้านอาหารมันเยอะ
อืม
ร้านอาหารก็มีนะแต่อยู่ไปกินพายก็มี
อืม มีพายนะ เมืองนี้พายอร่อยค่ะ Denedoo เมืองนี้พายขึ้นชื่อ พายเขาอร่อย อ้าวเหรอ อ๋อ เหรอ อ๋อเขามาหา อ๋อ ดีจังเลย ดีมาก เนี่ยแล้วก็เปิดไว้ให้ได้ อุ้ย sorry แล้วเราก็ค่อยไป แล้วเราก็ค่อยเก็บพัก เดินทางต่อ เราก็เดินทางต่อ เดี๋ยวถ้าพี่ไปถึงที่พักนะ พี่จะไลฟ์ให้ดู ถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะ สวยมากบนนั้นน่ะ มันอยู่บนภูเขาแล้วข้างล่างเป็นที่ราบลุ่มนะ แล้วจะเห็นแกงกะรูเต็มข้างล่างเลยตรง valley ตรงนั้นน่ะ แต่มันพี่จำไม่ได้ว่ามันมีสัญญาณหรือเปล่า ถ้ามีสัญญาณก็จะได้เห็นวิวสวยๆ อยู่บนภูเขาเลยแล้วข้างล่างเป็น valley อืม เอานี้ไปทิ้งโกะ
ไปห้องน้ำไม่ต้องจอดหลายเที่ยว
อ่า เดี๋ยวพาเพื่อนๆดู รถเราหน่อย นี่ค่ะ เมืองเขาเป็นอย่างนี้ เมืองเล็กๆค่ะ แต่น่าเที่ยวนะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย นี่ค่ะ Denedoo ท้องฟ้ากำลังสวย นี่นะคะ นี่คือ รถนอนของเราค่ะ ไปที่ไหน พักได้เลยค่ะ ค่ำไหนนอนนั่นล่ะคะ นี่ฝีมือลุงเปียค่ะ ลุงเปียทำเองหมดเลยนะคะเนี่ย
ที่เก็บเสื้อผ้า
อันนั้นก็เป็นตู้เสื้อผ้า เห็นไหม <laughs> พร้อม ตู้เย็น
ไวน์ก็มีไวน์ก็มีกินไวน์ด้วย
ไมโครเวฟทุกอย่างค่ะ อุปกรณ์การท่องเที่ยวของเราเห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ำไหนนอนนั่นเลย เราจะไปต่อแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณโบ ป้าป้านะ เดี๋ยวเราจะไปแล้วค่ะ ไปต่อนี่ค่ะ เราไม่ได้พักค่ะ เราจะไปแคมป์ฟรีค่ะ ไปแล้วจ้า นี่ลุงเปียเตรียมพร้อมแล้ว โอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ